เสียงเรียกจากห้อง แปด น้องรินเป็นพยาบาลหัดใหม่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากเรียนจบใหม่ๆ เธอก็ตัดสินใจสมัครงานที่นี่ เพราะค่าตอบแทนดี และอยากจะได้ประสบการณ์ในการทำงาน โรงพยาบาลแห่งนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีอายุกว่า สี่สิบ ปี ตัวอาคารเป็นคอนกรีตสีเทาเก่าๆ มีเพียง สี่ ชั้น ชั้นที่ สาม เป็นหอผู้ป่วยธรรมดา ส่วนชั้นที่ สี่ เป็นหอผู้ป่วยพิเศษ และก็มีห้องหนึ่งที่ทุกคนในโรงพยาบาลรู้จักดี นั่นคือห้อง แปด ห้อง แปด อยู่ที่มุมสุดของชั้น สี่ ห้องนี้มีความพิเศษ ตรงที่ผู้ป่วยที่เข้ามานอนในห้องนี้มักจะมีอาการแปลกๆ บางคนพูดว่าได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กดังมาจากที่ไหนไม่รู้ บางคนบอกว่าเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียง แล้วบางคนก็พูดไม่ออกเลย เพียงแค่มองไปที่มุมห้องแล้วร้องไห้ น้องรินเพิ่งรู้เรื่องนี้ในวันแรกที่มาทำงาน พี่แอนพยาบาลอาวุโสเป็นคนเล่าให้ฟัง ห้องแปดนะ น้องรินต้องระวัง ถ้าไปดูแลผู้ป่วยในห้องนั้น อย่าไปคนเดียว และอย่าไปเวลาดึกเด็ดขาด น้องรินขำเบาๆ พี่แอนเล่าแบบนี้ทำให้กลัวเลย เป็นแค่ความเชื่อใช่ไหมหรือพี่ ไม่ใช่แค่ความเชื่อหรอกน้อง มีเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้น พี่แอนหันมามองน้องรินด้วยสีหน้าจริงจัง ห้องนั้นเคยเป็นห้องของคุณจันทร์นักธุรกิจหญิงคนหนึ่ง เธอเข้ามารักษาตัวเพราะป่วยเป็นมะเร็ง นอนอยู่ในห้องนั้นนานเกือบปี แล้วเธอเป็นอะไรไปหรือพี่ เธอตายในห้องนั้น พี่แอนหยุดพูดเล็กน้อย แต่ก่อนที่เธอจะตาย เธอได้พูดอะไรบางอย่างกับพยาบาลที่ดูแลเธอ พูดว่าเธอมีเรื่องที่ต้องทำให้เสร็จ มีคนที่เธอต้องไปหา น้องรินฟังแล้วรู้สึกขนลุกเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของคนแก่ วันต่อมา น้องรินได้รับมอบหมายให้ไปดูแลคุณสมชาย ผู้ป่วยชายวัยกลางคนที่เข้ามารักษาตัวเพราะอุบัติเหตุ เขานอนอยู่ในห้องแปดพอดี ตอนแรกน้องรินก็ลังเลเล็กน้อย แต่เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเมื่อไหร่ เลยเดินไปที่ห้องแปดด้วยใจแกล้งกล้า ห้องแปดดูเหมือนห้องทั่วไปในโรงพยาบาล มีเตียงผู้ป่วยตัวหนึ่ง โต๊ะข้างเตียง เก้าอี้สองตัว และหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นวิวสวนด้านหลังโรงพยาบาล แต่มีอะไรบางอย่างในห้องนี้ที่ทำให้น้องรินรู้สึกไม่สบายใจ อากาศในห้องเย็นกว่าปกติ และเธอรู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา คุณสมชายเป็นคนที่พูดน้อย แต่เขาก็ไม่ได้มีอาการแปลกอะไร น้องรินเช็คอาการ ให้ยา และคุยกับเขาเรื่องทั่วไป ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ แต่เมื่อน้องรินกำลังจะออกจากห้อง เธอได้ยินเสียงเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง เป็นเสียงผู้หญิงฮัมเพลง เพลงกล่อมเด็ก ลาลาลา นอนเถอะลูก ลาลาลา แม่อยู่ตรงนี้ น้องรินหยุดเดิน หันไปมองมุมห้องที่เสียงดังมา แต่ไม่เห็นอะไรเลย เธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากห้องข้างเคียง เลยไม่ได้สนใจมาก แต่เมื่อเธอเดินออกมาจากห้อง เธอไปถามพยาบาลที่อยู่ห้องข้างเคียงว่าได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กไหม คนที่ถูกถามตอบว่าไม่ได้ยินเลย และบอกว่าในห้องนั้นไม่มีผู้ป่วยหญิง มีแต่ผู้ป่วยชายคนเดียว น้องรินเริ่มรู้สึกแปลกใจ แต่เธอก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการของตัวเอง วันที่สอง น้องรินไปดูแลคุณสมชายอีกครั้ง คราวนี้เธอไปตอนเย็นประมาณหกโมง แสงแดดเริ่มจางลงทำให้บรรยากาศในห้องดูมืดมืดกว่าปกติ ขณะที่เธอกำลังเช็คอุณหภูมิให้คุณสมชาย เธอสังเกตเห็นว่าเขาคิ้วขมวดดูกังวลใจ เป็นอะไรไหมคะ ไม่สบายตรงไหน น้องรินถาม คุณสมชายมองไปที่มุมห้องแล้วกลับมามองน้องรินด้วยสายตาแปลกๆ คุณเห็นไหมตรงมุมนั้น น้องรินหันไปมองตามที่เขาชี้ แต่ไม่เห็นอะไรเลย เห็นอะไรคะ ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อผ้าสีขาว ผมยาว เธอมองมาที่เราตลอด น้องรินรู้สึกขนลุกทันที แต่เธอพยายามสงบสติอารมณ์ คุณลุงคงจะมองผิดมั้งคะ ตรงนั้นไม่มีใครนั่งอยู่ ไม่ ฉันเห็นชัดๆ เธอยิ้มให้ฉันด้วย แต่รอยยิ้มของเธอแปลกมาก ทำให้ฉันกลัว น้องรินเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอพยายามทำงานของเธอให้เสร็จเร็วๆ แต่ขณะที่เธอกำลังจะออกจากห้อง เธอก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังชัดขึ้นและใต้ขึ้น ลาลาลา นอนเธอลูก ลาลาลา แม่รอเธออยู่ น้องรินหันกลับไปมองห้อง เธอเห็นว่าคุณสมชายกำลังมองไปที่มุมห้องด้วยสีหน้าตกใจ ปากพึมพำอะไรบางอย่าง คุณลุงเป็นอะไรคะ น้องรินถาม เธอลุกขึ้นแล้ว เธอเดินมาหาเรา คุณสมชายตอบด้วยเสียงสั่น น้องรินมองไปตามที่เขามอง แต่เธอยังคงไม่เห็นอะไรเลย อย่างไรก็ตาม บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไป อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว และเธอรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านต้นคอ ทันใดนั้นไฟในห้องก็กระพริบไปมา สีหน้าคุณสมชายเผือดขาว เขาจ้องไปที่จุดหนึ่งแล้วร้องออกมา ไปเถอะ อย่ามาหาฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอ น้องรินตกใจมาก เธอรีบกดปุ่มเรียกพยาบาล และพยายามสงบใจคุณสมชาย ใครอะไรหรือคุณลุง คุณจัน เธอมาหาฉันแล้ว เธอบอกว่าฉันต้องจ่ายหนี้ คุณสมชายร้องไห้ออกมา ฉันไม่ได้หลอกเธอ ฉันไม่ได้เอาเงินเธอไป น้องรินได้ยินชื่อคุณจันทร์แล้วนึกขึ้นได้ทันที นั่นคือชื่อของผู้หญิงที่เสียชีวิตในห้องนี้ที่พี่แอนเล่าให้ฟัง พี่แอนกับพยาบาลคนอื่นๆ วิ่งเข้ามาในห้อง ทุกคนพยายามสงบใจคุณสมชาย แต่เขาร้องออกมาอย่างหวาดกลัว และพยายามสงบสติ หลังจากเหตุการณ์นั้น พี่แอนเล่าให้น้องรินฟังว่า คุณสมชายเป็นใครในความเป็นจริง คุณสมชายเป็นคนที่หลอกลวงคุณจันทร์พี่แอนพูดเบาๆ เขาหลอกเธอให้ลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีตัวตน เอาเงินของเธอไปเกือบสิบล้าน เงินที่เธอเก็บมาตั้งแต่เด็ก เงินที่เธอจะเอาไว้รักษาตัวเอง แล้วเงินนั้นไปไหนคะ หายไปหมด คุณสมชายใช้เงินนั้นไปเล่นการพนัน เสียสิ้น คุณจันทร์เลยไม่มีเงินรักษาตัว ต้องมาใช้สิทธิราชการลำบากมาก จนกระทั่งเธอตาย น้องเรียนรู้สึกขนลุก เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณจันทร์ถึงมาหาคุณสมชาย คืนนั้นน้องรินไม่สามารถนอนหลับได้เลย เธอคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องแปดตลอด ตอนเที่ยงคืน เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเธอดัง เป็นเสียงจากโรงพยาบาล น้องรินมาด่วน คุณสมชายมีอาการหนัก น้องรินรีบแต่งตัวไปโรงพยาบาล เมื่อเธอไปถึงห้องแปด เธอเห็นคุณสมชายนอนหมดสติ หน้าตาซีดเสียว หายใจถี่ และร่างกายเย็นเฉียด หมอที่มาดูแล บอกว่าคุณสมชายมีอาการคล้ายกับได้รับความกลัวอย่างรุนแรง หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ น้องรินเข้าไปในห้องเพื่อเช็คอาการ ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ อย่างชัดเจน อากาศในห้องเย็นมาก และมีกลิ่นดอกมะลิอบอวล ขณะที่เธอกำลังวัดชีพจร เธอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เขาต้องจ่ายคืน น้องรินตกใจจนหันไปหาแหล่งที่มาของเสียง แต่ไม่เห็นใครเลย อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังเธอใกล้มาก เขาเอาอนาคตของฉันไป เสียงนั้นดังขึ้นอีก น้องรินหันไปอีกครั้ง ครั้งนี้เธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง สะท้อนอยู่บนกระจกหน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อผ้าสีขาว ผมยาวปล่อยลงมา และใบหน้าซีดขาว น้องรินรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เธอพยายามมองให้ชัดเจน เธอเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนปกติ มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น ฉันตายเพราะเขา ฉันไม่ได้รักษาตัว เพราะเขาเอาเงินฉันไป เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ น้องรินหันไปมองคุณสมชาย เขายังคงนอนหมดสติ แต่เหงื่อไหลคลายออกมาเต็มหน้า ปากพึมพำคำพูดที่ฟังไม่ออก ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ อย่ามาหาฉัน ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับลง น้องรินอยู่ในความมืดสนิท เธอรู้สึกกลัวจนเกือบจะร้องออกมา แต่เธอพยายามเก็บตัว ค่อยๆเดินไปหาสวิตช์ไฟ ระหว่างทางไป เธอได้ยินเสียงเสื้อผ้าใสเสื้อผ้าเสียดสี และเสียงฝีเท้าเดินบนพื้น เธอรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมาข้างหลัง เมื่อไฟกลับมาเปิดได้ น้องรินหันไปมองที่เตียงผู้ป่วย เธอเห็นภาพที่ทำให้เธอตกใจจนเกือบจะหยุดหายใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงคุณสมชาย เธอใส่เสื้อผ้าที่ดูเก่าๆ ผมยาวดำพาดลงมาปิดใบหน้า ผิวหนังซีดขาวผิดปกติ และที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของเธอ มันเป็นสีขาวขุ่น ไม่มีม่านตา ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันมามองน้องรินด้วยดวงตาที่ไม่มีม่านตา แล้วค่อยๆยิ้ม ริมฝีปากแยกออกจนเห็นฟันที่เหลืองคล้ำ เธอเห็นฉันใช่ไหม เสียงที่ออกมาจากปากของเธอไม่ใช่เสียงปกติ มันแหบแห้งเหมือนเสียงของคนที่ตายแล้ว น้องรินอยากจะร้องแต่เสียงไม่ออก เธอยืนแข็งเฉยอยู่กับที่มองผู้หญิงคนนั้นด้วยความตกใจ ฉันครับ ฉันรออยู่นานแล้ว รอให้เขามาที่นี่ ฉันอยากจะให้เขารู้ว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน ตอนที่ฉันไม่มีเงินรักษาตัว ตอนที่ฉันนอนเฝ้าแต่ความตายในห้องนี้ น้องรินพยายามเอ่ยปาก คุณ คุณจัน ผู้หญิงคนนั้นหันมามองน้องรินด้วยดวงตาสีขาว เธอรู้จักฉัน ฉันรู้เรื่องราวของคุณ ฉันเข้าใจว่าคุณเจ็บปวด แต่การแก้แค้นไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น คุณจันพูดแล้วหัวเราะ เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วห้อง เขาเอาชีวิตของฉันไป เอาอนาคตของฉันไป ทำไมฉันถึงจะต้องให้อภัยเขา ขณะที่พูดใบหน้าของคุณจันเริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังเริ่มเน่าเห่ริมฝีปากแตกออก ดวงตาที่เคยขาวขุ่นกลายเป็นหลุมดำ และมีเลือดไหลออกมาจากรูจมูก น้องรินตกใจจนร้องออกมา แต่เธอก็ยังคงยืนนิ่งอยู่ ฉันจะเอาเขาไปด้วย ไปยังที่ที่ฉันต้องทนทุกข์ คุณจันพูดแล้วเอื้อมมือไปหาคุณสมชาย ทันใดนั้น คุณสมชายก็ลืมตาขึ้น แต่ดวงตาของเขาเป็นสีขาวเหมือนของคุณจันเขานั่งขึ้นอย่างช้าๆ หันไปมองน้องรินด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ช่วยฉันด้วย เขาพูดด้วยเสียงแปลกๆ เธอจับฉันไปไม่ได้ น้องรินรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอนึกถึงสิ่งที่ยายของเธอเคยสอนเวลาเจอเรื่องผีๆ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่คุณติดอยู่ในความแค้นจนลืมตัวเองไปแล้ว คุณต้องยอมปล่อยว่างแล้วไปสู่ที่ที่คุณจะไป คุณจันหันมามองน้องรินด้วยความโกรธ เธอไม่เหมือนเธอ เธอไม่เคยเจ็บปวดแบบฉัน ผมอาจจะไม่เข้าใจเจ็บปวดของคุณ แต่ผมรู้ว่าการติดอยู่กับความแค้นจะทำให้คุณทุกข์มากขึ้น คุณได้ทำให้เขาเจ็บปวดแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาผิด แต่ถ้าคุณเอาเขาไปด้วย คุณก็จะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่มีวันได้พักผ่อน คุณจันหยุดเคลื่อนไหว เธอมองน้องรินด้วยสายตาที่เริ่มเปลี่ยนไป ความโกรธในดวงตาเริ่มเลือนลาง ฉันเหนื่อยแล้ว เธอพูดเบาๆ ฉันติดอยู่ที่นี่นานเกินไป ฉันคิดแต่เรื่องความแค้น ฉันลืมไปแล้วว่าเคยมีความสุขยังไง น้องรินค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ คุณจำได้ไหมคะ ก่อนที่คุณจะป่วย คุณมีความสุขยังไง คุณจันหลับตาลง เมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ใบหน้าที่เน่าไห่กลับมาเป็นปกติ เป็นใบหน้าของผู้หญิงที่ดูสงบ ฉันเคยมีร้านขายดอกไม้เล็กๆ ฉันชอบจัดดอกไม้ให้คนรัก ฉันมีความสุขมาก เวลาได้เห็นคนอื่นมีความสุข แล้วความสุขนั้นยังอยู่ในใจคุณไหม คุณจันยิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนแตกต่างจากเมื่อครู่ อยู่ ยังอยู่เสมอ งั้นคุณลองนึกถึงความสุขนั้นดูสิคะ ลืมเรื่องความแค้นไปสักพัก คุณจันหลับตาลง เมื่อเธอลืมตาขึ้นมา น้องรินเห็นว่าดวงตาของเธอเริ่มกลับมาเป็นปกติ ไม่ขาวขุ่นอีกต่อไป ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นร้านดอกไม้ของฉัน เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของลูกค้า ฉันเห็นแสงสว่างที่รออยู่ เธอหันไปมองน้องรินอีกครั้ง ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันจำได้ คุณจันค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ เธอเดินไปที่หน้าต่าง แสงสว่างสีขาวๆเริ่มส่องเข้ามาในห้อง เขาจะต้องแบกรับความผิดของเขาไปตลอดชีวิต นั่นก็เพียงพอแล้ว เธอพูดโดยไม่หันกลับมา ส่วนฉัน ฉันจะไปหาความสงบที่รอฉันอยู่ คุณจันค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสงสว่าง เสียงสุดท้ายที่น้องรินได้ยินคือ ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันได้ปล่อยวาง เมื่อแสงสว่างหายไป ห้องแปดกลับมาเป็นปกติ อากาศไม่เย็นจัดอีกต่อไป และกลิ่นดอกมะลิก็หายไป คุณสมชายลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตากลับมาเป็นปกติ เกิดอะไรขึ้น ฉันฝันร้ายหรือเปล่า เขาถามด้วยเสียงแหบแห้ง น้องรินยิ้มเล็กน้อย ไม่มีอะไรครับ คุณลุงนอนหลับไปเฉยๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณสมชายหายดีอย่างรวดเร็ว เขาออกจากโรงพยาบาลภายในสัปดาห์ ก่อนที่เขาจะกลับบ้าน เขาได้บอกกับน้องรินว่าเขาจะไปทำบุญ และจะหาทางชดใช้สิ่งที่เขาเคยทำผิดไว้ ส่วนห้องแปดหลังจากคืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกเลย ผู้ป่วยที่เข้ามานอนในห้องนั้นก็ไม่เห็นหรือได้ยินอะไรผิดปกติ น้องรินยังคงทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนั้นต่อไป เธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความชั่วร้าย อาจจะเป็นเพียงแค่ความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจ และบางครั้งสิ่งที่คนตายต้องการไม่ใช่การแก้แค้น แต่เป็นการที่มีคนเข้าใจ และช่วยให้พวกเขาได้ปล่อยวาง วันหนึ่ง น้องรินไปเยี่ยมหลุมฝังศพของคุณจันทร์ที่สุสานแห่งหนึ่งในเมือง เธอนำดอกมะลิไปวาง เพราะรู้ว่าคุณจันทร์ชอบดอกไม้ ขณะที่เธอกำลังจะกลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยมากับสายลม ขอบคุณ น้องรินหันไปมอง เธอเห็นแสงสว่างอ่อนๆ ลอยอยู่เหนือหลุมฝังศพ แล้วค่อยๆ ลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า จนหายไปในแสงแดด จากวันนั้นมาห้องแปดก็กลายเป็นห้องธรรมดาอีกครั้ง ไม่มีเรื่องแปลกใด ๆ เกิดขึ้นอีก แต่น้องรินจะไม่มีวันลืมบทเรียนที่เธอได้เรียนรู้ในคืนนั้น บทเรียนที่ว่าความตายไม่ใช่จุดจบของความรู้สึก และบางครั้งคนตายก็ต้องการความเข้าใจ เช่นเดียวกับคนเป็น การให้อภัยและการปล่อยวาง คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รับการปลดปล่อย ทั้งคนเป็นและคนตาย และเมื่อไหร่ที่น้องรินเดินผ่านห้องแปด เธอมักจะได้ยินเสียงลมเบาๆ ที่ดูเหมือนจะกระซิบว่า ขอบคุณ แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัวอีกต่อไป เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบและความขอบคุณ เรื่องราวของห้องแปดจึงจบลงด้วยการที่ทุกคนได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ของตัวเอง คุณจันทร์ได้ไปสู่ความสงบ คุณสมชายได้เรียนรู้ที่จะชดใช้ความผิด และน้องรินได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ นี่คือเรื่องเล่าจากห้องแปด ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น แต่ในที่สุดก็กลายเป็นสถานที่แห่งการให้อภัยและการปล่อยวาง เรื่องเล่าที่สอนให้เรารู้ว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างรอเราอยู่เสมอ หากเราเปิดใจและยินดีที่จะเข้าใจกัน